สวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็นการสาธิตในเรื่องของการโอนสายนะครับผมของตัวโทรศัพท์ Grandstream GRP 2602W นะครับ ใช้งานกับตู้สาขาของ Grandstream นะครับ โดยจะ สาธิตประกัน 2 เครื่องนะครับ ก็จะเป็นมีจากเบอร์ภายในเครื่องอื่นนะครับ โทรมาที่ เครื่องนี้นะครับ แล้วเราก็จะทำการโอนมาที่เบอร์นี้นะครับ ซึ่งเบอร์ตรงนี้เราก็จะเป็น 1003 นะครับ อันนี้ก็จะเป็น 1004 ซึ่งผมจะใช้เบอร์ 1006 ในการโทรเข้ามานะครับ โดยการโอนสายนะครับ จะมีอยู่ด้วยกัน 2 รูปแบบนะครับ ก็จะเป็นแบบ attend นะครับ กับแบบ bind นะครับ แบบ attend ก็คือแบบการที่ว่าเรา จะโอนไปเพื่อคุยกับปลายทางก่อนนะครับ เมื่อปลายทางรับเราถึงจะโอนเพื่อให้คุยกับต้นทางที่มีการเรียกสายเข้ามานะครับ แบบที่ 2 ก็คือแบบ bind ก็คือ โอนไปเลยนะครับ โอนแล้วปล่อย โดยที่ไม่ต้องรอปลายทางรับสายก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองสาธิตให้ดูนะครับ นี่นะครับผมก็จะเห็นว่าจะมีเบอร์ 1006 โทรเข้ามานะครับ เมื่อเรารับสายนะครับ ทีนี้เราต้องการโอนมาที่เบอร์ 1004 นะครับ ให้เรากดตรงปุ่มนี้นะครับได้เลย แล้วก็ตามด้วยเบอร์นะครับ ทีนี้ผมจะสาธิตในเรื่องของการโอนเพื่อคุยกับ เบอร์ 1004 ก่อนนะครับผม ให้เรากดปุ่มตรงนี้นะครับ จะเห็นเป็นสัญลักษณ์ แบบนี้นะครับ ให้เรากด ก็จะเห็นว่ามีสาย เรียกเข้าเป็น 1003 นะครับผม โทรเข้ามาให้เรากดรับสายได้เลยนะครับ นี่นะครับ ให้เรากดรับสาย อันนี้ก็คือจะมีการ สนทนากันนะครับ ทีนี้ถ้าเราแจ้งแล้วว่าจะมีสายจากเบอร์ 1006 ต้องการ พูดคุยด้วยนะครับผมให้เราทำการกด ปุ่มตรงนี้อีกรอบหนึ่งได้เลยนะครับ ก็จะเห็นว่า transfer operation complete นะครับผมหมายถึงการ โอนสายเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เราก็จะเห็นว่า เบอร์ 1004 เนี่ยกำลังสนทนากับเบอร์ 1006 อยู่นะครับ นะครับผมแล้วเรา จะมาสาธิตอีกรูปแบบหนึ่งนะครับนี่ก็เดี๋ยวรับสายก่อนนะครับ ในกรณีที่เราต้องการโอนแบบไม่ต้องการสนทนากับปลายทางก่อนนะครับผมแบบโอนแล้วปล่อยเลยนะครับ ให้เรากดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตามด้วยเบอร์ 1004 จากนั้นให้เรากดปุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จะเห็นว่า transfer operation complete นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสายเรียกเข้าแทน เห็นว่า via ก็คือผ่านมาจาก 1003 นะครับ อันนี้ก็สามารถ กดรับสายเพื่อสนทนาได้เลยนะครับผม วางสายนะครับ เราก็จะเห็นว่าการโอนสายนะครับผมก็จะมีอยู่ด้วยกัน 2 รูปแบบนะครับ ก็คือแบบโอนแล้วปล่อยเลยกับแบบโอนเพื่อสนทนากับปลายทางก่อน เพื่อแจ้งว่ามีคนต้องการติดต่อในเรื่องใดนะครับผม สำหรับการโอนสายก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Grandstream GRP2602W หาก สนใจหรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมด้านใดก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผม วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ